ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรามาต่อกันในตอนที่8เลยครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะไปหน่อยนะฮะวันนี้ เปิดภาพมาก็ได้มีชายร่างยักษ์เดินเข้ามาพร้อมกับเปลวเพลิงข้างหลังของเขา มือขยี้พสุธาพ่อหยุนสงอยู่ตรงนี้ทั้งคน เจ้าคิดจะเอาชนะเขาต่อหน้าข้าได้หรือเปล่าล่ะ ชายร่างยักษ์ก็ได้มาง้างประตูนะ ง้างบ้านของพ่านไว้จนพังกระเตนออกไปเลย โห พลังช่างรุนแรงยิ่งนัก ช่างสมกับเป็นมือขยี้พสุธาโฮหยุนสงไม่คิดว่าพลังจะมากมายขนาดนี้ ยังมีคนอีกเยอะนี่ที่คิดจะสังหารข้า แสดงตัวออกมาซะ หลังจากพูดจบก็ได้มียอดฝีมืออีกหลายคนแสดงตัวออกมานะฮะ ข้าจางหยานมาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้เกียรติดาบของข้า พ่านเว่ยเจ้าได้ปลุกเข้าไปยังจวนของท่านอ๋องในยามตึก เพื่อขโมยดาบซิงเกิลในนามองค์จักรพรรดิโลอยู่เชิง ข้าจะขอสังหารเจ้าซะ พ่านเว่ยวันนี้คือวันตายของเจ้า
พานไว้วันนี้คือวันตายของเจ้า
พ่านเว่ยส่งสมบัติลับของพวกเราขึ้นมา ดูเหมือนจะมีความแค้นกับพ่านเว่ยไม่เบานะคนพวกนี้ เซียเหยียนเจ้าชาติชั่ว นี่เจ้ารวบรวมผลพวกนี้ได้ยังไงกัน ง่ายๆข้าก็แค่รักษาพวกเขาที่บาดเจ็บ อีกทั้งพวกเขาก็ยังมีความแค้นกับเจ้าอยู่ก่อนหน้าอยู่แล้วด้วย การที่เจ้าได้รับฉายาวีรบุรุษแน่นอนว่าเจ้านั้นคงต้องต่อสู้และแย่งชิงเกียรติของผู้อื่นมา ข้าก็แค่ตามหาเส้นทางที่มันเป็นไปได้ และสอบถามพวกเขาทีละคน หลังจากได้รับการรักษาจากดัชนีของข้า พวกนั้นก็ค่อยๆฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่ตกค้างจากพ่านเว่ยสวัสดี ท่านใช่จอมตาบจางหยานหรือไม่ หากท่านสนใจต่อสู้กับพ่านเว่ยแล้วล่ะก็ ข้ามีวิธีที่ท่านจะกลายเป็นอันดับหนึ่งในเมืองหยุนซานเอง ข้าได้ยินมาว่าพ่านเว่ยนั้นได้ขโมยของบางอย่างไปจากโจรอ๋องสามข้าเซี่ยเยียนอยากจะทวงความยุติธรรมให้แก่ท่านอ๋อง เลยอยากจะใคร่ขอกำลังพลเพื่อระดมจับมัน พ่านเว่ยแม้ว่าจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวีรบุรุษ แต่ในฐานะที่ข้าเป็นผู้ที่มาจากอาณาจักรอื่น ย่อมหมายความว่ายังไงซะ เจ้าก็เป็นตัวปัญหาที่ข้าสามารถรับมือไว้ได้ ลุมมัน แม้ว่าตอนนี้มันจะเผชิญหน้ากับทุกคนอย่างกล้าหาญ อีกทั้งไม่แสดงความหวาดกลัวใดๆออกมาอีกด้วยช่างน่านับถือ ยังไงก็ยากอยู่ดีเพียงแค่สองมือรับมือกับสี่มือ อีกทั้งยังมีมากกว่า40กว่าคนรออยู่ จากนั้นพ่านไว้ก็โดนรุมอย่างต่อเนื่องนะครับ พ่านไว้ได้รับบาดเจ็บอยู่แบบนี้พลังของมันคงต้องอ่อนแอลงแน่ ดูเหมือนภารกิจของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วสินะ หน้าจอระบบ จริงอยู่ว่าในเขตทิศตะวันออกนั้นมีการรวบรวมจุดกำเนิดเอาไว้ได้จากชื่อเสียของเรา อย่างน้อยมันก็ช่วยให้เรารวบรวมแต้มได้มากขึ้น แต่ถ้าว่าเรามีแต้มอยู่ถึง 25 แต้ม ยังไงก็อัปเกรดดัชนีอมตะไปสู่ขั้น 3 ไม่ได้สักที มันน่าจะใช้แต้มเยอะ ยังไงซะตอนนี้เวลาของเราเองก็ยังเหลืออีกมาก ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาใดๆ อีกต่อไป การที่เราสามารถข้ามไปไหนมาไหนได้ระหว่างโลกหลัก เมื่ออยากตอบสนองความต้องการของเรา เราจะเดินทางไปทั่วทุกมุมโลก และหาชื่อเสียให้มากขึ้น ตั้งแต่ที่เรามาโลกใบนี้ก็สามารถรวบรวมจุดกำเนิดได้ไวกว่าเก่า ถ้าหากเราไม่ได้รับอิสระเหมือนต่างโลกนั้น แล้วล่ะก็ เมื่อไหร่เราถึงจะรวบรวมเสร็จล่ะ ตัดภาพมาที่การต่อสู้นะฮะ ณ ตอนนี้ดาบของพันเว่ยก็ได้หลุดออกไปจากมือ ช่วงนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้วิชายุทธการต่อสู้ทั้งหมด ที่สามารถเรียนรู้ได้ถูกจัดเก็บและอัปเกรดจนถึงที่สุดแล้วก็ว่าได้ และถ้าหาก skill ของเราอัปเกรดจนเต็ม และมีความสามารถมากพอ ก็ไม่แน่ว่าจะกลับไปยังนิกายโม่ชิงและจัดการพวกนั้นซะ พานไว้ได้ซะ หลังจากการต่อสู้จบลง นี่มันเป็นไปไม่ได้ ข้าถูกสนับสนุนโดยสวรรค์ เหตุใดข้าถึงได้กลายเป็นเช่นนี้ ชะตา ชีวิต ลิขิต สวรรค์ หรือมาร แม้สหายพ่าน ไปหน้าเจ้าช่างตูน่าเกลียดน่าชังจังนะ เสี่ยเยียนไอ้ลูกปัดซบแกกล้าสู้กับข้าตัวโตหรือไม่ ข้าก็ใช้สมองของข้ายังไงล่ะ สมองของข้ารับมือกับเจ้าอยู่เสมอๆ แล้วเหตุใดข้าต้องออกไปสู้กับเจ้าให้โง่ด้วย เอาละ มันก็ได้เวลาแล้วนะ ที่ข้าจะต้องส่งเจ้าไปในทางของเจ้าเสียที
ข้าพานเว่ยจะตามหลอกหลอนเจ้าชั่วนิรันดร์
เจ้าชั่วนิรันดร์ แรงเยอะชิบรีบจัดการมันให้ข้าเร็วไม่งั้นข้าตายเอาได้นะ จากนั้นฟันเว่ยก็ถูกสังหารไปในที่สุด ในที่สุดมันก็ตายเสียที ว่าแต่ทำไมท้องฟ้าถึงได้มืดมนกัน ข้ามันตายก็มีฟ้าร้องเลยหรือ สมกับที่มันได้รับฉายาวีรบุรุษสวรรค์แม้กระทั่งมันตายสวรรค์ก็ยังล้ำน้ำตาเป็นฟ้าร้องให้แก่มัน จริงๆพานเว่ยมันก็ไม่ได้เป็นคนเลวนะฮะ
พ่านเว่ยได้เสียชีวิตลงท่านได้รับจุดกำเนิด70แต้ม
เยี่ยมในที่สุดก็ได้รางวัล ครั้งนี้ข้าต้องได้รับค่าตอบแทนมหาศาลแน่ๆ แต่ทันใดนั้นระบบก็ได้แจ้งเตือนขึ้นมา
ในอีก10วินาทีท่านจะถูกส่งไปยังโลกหลัก กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม
อะไรนะ มารดามันเถอะมันไม่เห็นบอกเลยว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วเราจะถูกส่งกลับ และแพทย์ของเราก็เหมือนจะถูกส่งกลับมายังโลกหลักนะฮะ ความอิสระของข้า แผนอันสวยงามของผู้ปกครองที่แท้จริง แม่งเอ้ยระบบบัดซบ วิญญาณของเรากลับมาที่นี่จริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะมีการคงอยู่ของร่างนี้ไว้ นี่เรากลับมาอยู่ในหอบรรพบุรุษ ท่านชินเซนซื่อต้องการเข้ามาในหอบรรพบุรุษ แต่ท่านอย่าได้เข้าไปเชียวนะ ท่านเจ้านิกายอย่าได้มองนางเป็นคนโปรดของท่านอย่างเดียว นี่เจ้ากล้าสั่งข้าอย่างนั้นหรือ โชคดีหน่อยที่เวลาในโลกใบนี้กับโลกนู้นไม่เหมือนกัน ในโลกนี้มันผ่านมาแค่แวบเดียวแต่โลกนู้นผ่านมานาน ไม่อย่างนั้นวิญญาณของเราสับสนเป็นแน่ เอาละข้ารับเรื่องแล้ว พวกเจ้ากลับไปซะ ข้าจะตัดสินมันเอง ข้า มีคนจะเข้ามาที่นี่ แย่ละสิ น่าจะเป็นเจ้านิกายของโม่ชิง แถมอยู่ระดับแรกเริ่มขั้นที่หนึ่งอีกด้วย เราจะหนียังไงดี อีกทั้งยังสู้เราก็สู้ไม่ไหว จริงสิ ก่อนหน้านี้ข้าได้ยินมาว่าที่นี่เป็นหอบรรพบุรุษ แน่นอนว่านั่นจะเอาเรื่องของบรรพบุรุษเจ้านิกายของโม่ชิง อย่างอยู่ซิลโล นี้แหละ เจ้านิกายเดินเข้ามา ใครกันที่กล้าเข้ามา ไม่ได้ พอเธอเดินเข้ามาก็ได้เห็นรูปปั้นของผู้ก่อตั้งนิกายที่แตกอยู่นะฮะ เป็นผู้ไหนที่มาทำลายรูปปั้นของบรรพบุรุษของเรา ข้าเจ้านิกายของโม่ชิงจะทำลายเจ้าซะ เหตุใดถึงก่อกวนพวกข้ากัน นั่นใคร ข้าอยู่ซิลโหล เป็นบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนิกายโม่ชิง กำลังมองหารุ่นเยาว์ที่มีความสามารถมากพอ ข้านั้นได้อยู่มาหลายร้อยปี ย่อมรู้ดีว่าใครเป็นเช่นไร พลังงานในร่างกายของเจ้านั้น แน่นอนอยู่ในช่วงติดตัน ไม่อ่านผ่านได้ แม้ว่าร่างของเจ้าจะขึ้นไปอยู่ระดับแรกเริ่มหนึ่ง ไม่ว่าเท่าไหร่เจ้าก็จะรู้สึกว่าฝึกฝนไม่พออย่างนั้นใช่หรือไม่เล่า บรรพบุรุษผู้นี้คิดจะหลอกข้าหรือเปล่า แต่มันกลับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของเราได้ อีกทั้งยังรู้ตำแหน่งของช่วงที่เราเจ็บปวดเพราะจุดลมปราณไม่ไหลเวียนอีกด้วย เรื่องนี้ แต่ไม่จำเป็นอีกต่อไปลูกหลานโม่ชิง ข้าจะช่วยฟื้นฟูพลังยุทธให้เจ้าเอง แต่ชินี่อมตะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่ 8 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.